ผลิตภัณฑ์ dLiv Nano Herb dietary supplement product ผงสมุนไพรชงดื่มตัวช่วยในการบำรุงฟื้นฟูปกป้องตับอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ผสานสารสมุนไพรสำคัญได้แก่ ขมิ้นชัน อาร์ติโชค มัลเบอร์รี่ มะขามป้อม แอลกลูต้าไทโอน ไกลซีน L-Cystein วิตามินซี และวิตามินบี สารสกัดเหล่านี้ช่วยบำรุงและปกป้องตับ ผ่านกลไกการลดการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ สร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ลดความเสื่อมของร่างกาย รวมถึงช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยค่ะ ฟื้นฟูตับได้ง่ายๆ ด้วยการชง dLiv หนึ่ง ซองปริมาณ สิบ กรัม ต่อน้ำปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สำหรับผู้ที่ชอบความเข้มข้นก็เติมน้ำให้น้อยลง แต่ถ้าชอบเจือจางหวานน้อยก็เพิ่มปริมาณน้ำให้มากขึ้น สำหรับปริมาณที่แนะนำต่อวันคือ หนึ่งถึงสาม ซอง สามารถรับประทานได้ทุกเวลาตามต้องการค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้มีข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีภาวะท่อน้ำดีอุดตัน ผู้ที่มีปัญหาด้านการแข็งตัวของเลือด ผู้ที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือด รวมถึงสตรีมีครรภ์และให้นมบุตรค่ะ ฝากให้ dLiv ช่วยดูแลตับของคุณค่ะ